เซ็งเลยครับเพื่อนๆ โอ้โห ผิดแผนอย่างแรงนะครับสำหรับ เกมล่าไข่ Kryptomon ของผมนะครับ เพราะว่า ตอนที่เราเราตามกันในกลุ่ม ต่างประเทศเขาบอกว่าปิดเดือนมิถุนาใช่ไหม จบไอ้เฟสศูนย์เนี่ยเดือนมิถุนาไอ้เราก็ชะล่าใจนะครับ กะว่าเดี๋ยวต้นเดือนมิถุนาเดี๋ยวค่อยอัดนะครับ อัดให้แบบให้ให้เพื่อนๆอะไรเงี้ยส่งลิงก์ไปอีกไม้หนึ่งอะไรเงี้ยให้เขา ช่วยกันดันให้หน่อยนะครับเผื่อจะได้เจนหนึ่งเจนสองกับเขาบ้างนะครับ อย่างน้อยๆติดอันดับสักสองร้อยอย่างเงี้ยครับสองร้อยกว่า ที่ไหนได้ครับพอ ถึงเมื่อวันก่อนนะครับวันที่หนึ่ง ปิดแม่งเลยนะครับ kryptomon ปิดปิดรับสมัครปิดรับ อ่าแรงนะครับปิดไต่แรงเนี่ย จบเลยผมนะครับผมได้อันดับ ที่หกร้อยสิบสองนะครับก็ จะได้ไข่เจนสามนะครับ นี่จะได้ไข่เจนสามนะครับ แต่ก็ยังมี ความหวังอีกหน่อยแต่ว่า สี่ร้อยมันก็ถ้าสมมติว่าเนี่ยเขาบอกว่า in any case stay stay tuned ใช่ไหม on this Telegram or Discord นะครับ case this point might change นะครับหมายถึงว่าแต้มเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลง after we clean the list หมายความว่า and you will be able to scale more position เขาบอกว่าแรงผมอ่ะ อาจจะขึ้นไปอีกได้นะครับ หลังจากที่เขาเคลียร์ list ที่พวกปั๊ม ปั๊ม ไอ ดี นะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะเคลียร์ยังไงนะ มันมีคนปั๊ม ไอ ดี เยอะนะครับ เหมือนเขาว่าแบบ เอา จะเรียกว่าปั๊มได้ไหมเพราะว่าเหมือนเขาปั๊มเพื่อ ให้ติดแรงหนึ่งในร้อยอย่างเงี้ย อาจจะใช้เมลซ้ำๆไหมหรือจะใช้เมล อะไรสักอย่างหนึ่งใน ไอ พี เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าถ้าเวลาที่เราให้เพื่อนๆกดเข้ามาเนี่ยมันก็แทบจะเหมือนปั๊มอยู่แล้วไง แต่แค่มันต่าง ไอ พี ต่างเครื่อง มันอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ผมไม่รู้นะแต่ถ้าเขาเคลียร์ก็ดีนะ คนพวกนี้มัน ว่าเขาไม่ได้อะเขาเห็นช่องอ่ะเขาก็ทำ นึกออกไหมล่ะ แต่ถ้าคุณจับได้อย่างเงี้ยถ้าทางทีมจับได้ก็เคลียร์เขาออกไปก็ดีนะ เพราะขนาดครั้งแรกเขายังปั๊มเลย พอเขามาเล่นเกมเขาคงจะปั๊มแหลก แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่า เกมนี้มันอยู่ในบล็อกเชนมันน่าจะเป็น decentralized นะ คือทุกคนเป็นเอ่อคนควบคุมได้อะไรเงี้ยน่าจะมีอะไรที่ ทำให้การโกงแบบนี้มันลดลงไปนะครับ แต่จริงๆผมมองว่าคนที่ปั๊มอ่ะเขาปั๊มมาขาย เขาไม่ได้เล่นหรอก เชื่อผมดิ เขาปั๊มมาเพื่อแบบเพราะว่าไข่เจนศูนย์มันมีราคาไงเขาอาจจะเอาไปขายได้อะไรเงี้ย แต่ก็อย่างที่ว่าขอให้เขาโดน โดนโดนแบนออกไปแล้วกันนะครับผมก็จะได้ขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้หวังสูงเกินไปนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันมานะครับโอ้โหไม่น่าตอนแรกอยู่แล้วอยู่แบบ ติดหนึ่งในหมื่นก็โอเคแล้วนะ แต่นี่โหต่ำพันเลยนะถือว่าแบบโอ้โหยอดนะครับ ขอบคุณทุกคนครับแล้วเดี๋ยวเกมออกแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีเนาะ
ไปเข้าโรงพยาบาลเนี่ยประมาณ สามร้อย